สวัสดีค่ะ มาถึงเสื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นผ้าเรยอนค่ะ ผ้านิ่มใส่เย็นสบายไม่ร้อนนะคะ ดีเทลคอเป็นคอวีปก มีกระดุมตกแต่งตรงช่วงอกด้านหน้าเย็บจับจีบค่ะ ส่วนแขนความยาวประมาณข้อศอกนะคะ รุ่นนี้ความยาวตัวเสื้ออยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองค่ะ พิมพ์ลายทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยค่ะ มีหลากหลายไซส์ให้คุณลูกค้าเลือกเลยนะคะ มีไซส์อกเริ่มต้นที่ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก และ สี่สิบแปด นิ้วนั่นเองค่ะ รุ่นนี้มีหลากหลายสีเลยที่ใส่อยู่เป็นสีเขียวแขนศอกนะคะ แล้วก็จะมีสีเขียวแขนสั้นค่ะ สีแดงแขนสั้นค่ะ สีแดงแขนศอกนะคะ สีน้ำตาลแขนสั้นค่ะ สีน้ำตาลแขนศอกค่ะ สีฟ้าแขนสั้นค่ะ และสุดท้ายจะเป็นสีฟ้าแขนศอกนะคะ สวยทุกสีเลยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจสีไหนก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ